โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนาะมาทดสอบ ROG Phone แปด Pro Edition ทดสอบเรื่องกล้องล้วนๆครับจะเป็นอย่างไรฟังก์ชันการใช้งานเกี่ยวกับกล้องล้วนๆนะครับเจอกันนะแล้วตอนสุดท้ายมาสรุปกันครับผมไปลองเลยไปเลย โอเคครับ นี่คือการทดสอบถ่ายแบบ Full เอช ดี หกสิบ นะครับสำหรับ ROG Phone แปด Pro Edition ตัวท็อปสุดก็คือ RAM ยี่สิบสี่ กิก ความจุหนึ่งเทราไบต์นะครับ นี่คุณภาพแบบนี้ Full เอช ดี นะครับ ไฟล์ดิบนะเพื่อนๆ ไม่มีการปรับแต่งใดๆ เรื่องสีสันคือปกติเลย นี่ให้ดูกัน แบบนี้ อ่า Full เอช ดี นะครับ ถ่ายแพะถ่ายแกะ ผมจะลงทุกความละเอียดให้ได้ชมกัน ส่วนใหญ่ยุคนี้ก็คงใช้ Full เอช ดี ขึ้นไปนะครับ ผมจะไม่ขอถ่ายที่เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบพี นะ ส่วนใหญ่แล้วคุณภาพ ก็คงจะต้องเอา Full เอช ดี ขึ้นไปนะครับ ไม่ลดทอนนะ เอาแบบนี้เลย แกะแพะ มีเป็ด มีไก่ข้างในด้วย อ่า ถ่ายน้องก่อน น่ารัก อ่า นี่คือ Full เอช ดี นะครับ ไปดูความละเอียดต่อไป อ่า และนี่คือถ่ายความละเอียด สี่ เค หกสิบ เฟรมนะครับผม จาก ROG Phone8 Pro Edition นะ โฟกัสเข้าเร็วใช้ได้นะครับ เรื่องเสียงเพื่อนๆตัดสินใจกันเองนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังอะไรต่างๆ เป็นยังไงคุณภาพ ณ คาเฟ่แห่งหนึ่ง อย่างนี้ ให้ได้เห็น นุ่มเลย หกสิบ เฟรม แบบนี้ ดูกันดูสิโอเค อันนี้ซูมนะครับ ซูมได้ สี่ เอ็กซ์ สำหรับ สี่ เค หกสิบ แต่เลนส์การซูมจะไม่ได้ซูมได้ไกลเหมือนพวกเรือธงแบรนด์อื่นนะ แต่ระยะปกติก็ถือว่าใช้ได้นะ คุณภาพของภาพ นี่เลนส์กล้องตัวใหม่นะครับผม ของ ROG Phone ใส่ให้กับ ROG Phone แปด แปด Pro แปด Pro Edition นะครับ ตามนี้ สี่ เค หกสิบ มีการสั่นด้วยนะเพื่อนๆ มีการสั่นด้วย จะนุ่มนิ่มเลย ผมพยายามแบบถ่ายให้แบบโครงเคง ตอนที่ผมถ่ายนี่ก็คือใส่ไปใส่มานะ โครงเคง โครงเคงไหมเออ โครงเคง โครงเคงไหม เป็นยังไง ต้นบงต้นไม้ นี่ถ่าย ถ่ายน้อง ถ่ายน้อง อืม สีสันของพวกสายยางพวกอะไรที่เห็นตรงหน้าใช้ได้ สดดี คุณภาพใช้ได้ ถ่ายสัตว์ ถ่ายแมง ถ่ายอะไร อันนี้ผมกดโฟกัสนะ แสงมันก็จะเปลี่ยนนิดหน่อย อ่ะ โอเค
สรุปแล้วกันเนาะ เท่าที่ผมได้ทดสอบคลิปนี้นะครับ เป็นการทดสอบเกี่ยวกับกล้องมาทั้งหมด เท่าที่ผมลองทั้งหมดเลยนะครับ ลองทุกเลนนะครับ ถ่ายรูปทุกเลน วิดีโอทุกเลน ถ่ายกล้องหน้ากล้องหลัง ถ่ายคนถ่ายสัตว์ เดินถ่าย สี่ เค หกสิบ Full เอช ดี หกสิบ แปด เค ยี่สิบสี่ เฟรม กล้องหน้ากล้องหลังอะไรต่างๆ อ่ะ ผมจะสรุปแล้วกันเนาะ จากตรงนี้ไปนะครับ ผมจะบอกเลยว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะ ไม่เกี่ยวกับภายนอกหรือว่ามีอะไรมาฉุดรั้งให้ผมต้องพูดเบี่ยงเบนไปนะครับ เป็นความคิดเห็นของผมล้วนๆเลย ผมได้ลองทุกโหมดแล้วนะครับ เรื่องกล้อง ต้องบอกว่าไม่ได้ดีเท่าเรือธงแบบพวกแบรนด์ สอง เค อะไรเงี้ย จอ สอง เค อื่นๆหรอก คุณภาพภาพอาจจะไม่ดีขนาดนั้น แต่ถ้าเทียบกับจอ Full เอช ดี นะครับ เทียบกับยี่ห้ออื่นเนี่ย ถ้าจะบอกว่าดีกว่าไหม ผมว่าก็ยังไม่ดีพอนะครับ ยังไม่ดีพอเนื่องจากราคามันแพง ถ้าตัวเนี้ย สี่หมื่นแปดพัน อ่ะ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตีสัก สี่หมื่นแปดพัน สิ่งที่ได้ดีที่สุดก็คือแรมเยอะ แรม ยี่สิบสี่ กิก อันนี้ถือว่าเยอะมากๆ เทียบกับมือถือบนตลาดนี้ถือว่าหนักหนักหน่วงที่สุดเลยนะครับ ถือว่าเยอะมาก แล้วก็ความจุ หนึ่ง เทราไบต์เหลือเฟือมากๆ ใส่อะไรดีโหลดกงโหลดเกม สบายๆสำหรับเครื่องนี้เนาะ แต่มีข้อเสียเยอะ ค่อนข้างเยอะ เรื่องเสียงเนี่ยอาจจะเบาลงไปนะครับ เทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้รุ่น เจ็ด หรือว่ารุ่น หก เนี่ย เสียงจะจัดจ้านกว่าอันนั้น คือลำโพงตัวเนี้ยมันทำมาด้านหน้าที่แบบออกปีกอะ เออ ออกปีกไง อืม มันก็จะแบบดูไปอยู่ด้านหลังๆกัน แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่ง ต้องบอกว่ากล้องเนี่ย ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นเนี่ย แบรนด์อื่นราคา สองหมื่น หมื่นกลางๆ หมื่นปลายๆเนี่ย คุณภาพ Full เอช ดี เนี่ย แสงสว่างการเก็บแสงผมว่าดีกว่านี้นะ อืม ถ้าเรื่องกล้องนะ ผมบอกก่อน ย้ำถ้าคนมาดูตอนนี้เนี่ย ผมรีวิวเรื่องกล้องของ ROG อยู่นะครับ ไม่เกี่ยวกับการเล่นเกมนะ ต้องแยกกันอันนี้ อันนี้มาอธิบายสำหรับคนที่กำลังชั่งใจว่าจะซื้อรุ่นนี้ดีหรือเปล่า หรือว่าตระกูล ROG แปด ทั้งหลายเลย รวมถึง แปด Pro Edition ตรงนี้ หรือว่า แปด Pro ธรรมดา หรือว่า แปด ธรรมดา เพราะว่าสเปคเรื่องกล้องคล้ายๆกันหมดทุกรุ่นนะครับ ต่างกันที่พวกไฟ Matrix เลด อะไรพวกเนี้ย แล้วก็แรมเยอะต่างกันอะไรว่าไปราคาก็แรงนิดนึง สี่หมื่นแปดพัน อาร์ ตีซะ สี่หมื่นแปดพัน กับ Full เอช ดี ที่คุณภาพจอแบบนี้ผมว่ายังไม่ดีพอนะครับ ยังไม่ดีพอ แล้วก็ Full เอช ดี หกสิบ อันนี้มาตรฐานทั่วไป แต่ว่าผมว่ามันเก็บแสงได้ไม่ ไม่ดีมาก อาจจะเป็นกล้องที่ใช้ได้ในระดับหนึ่งเฉยๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้คมกริบหรือว่าฉลาดอะไร การถ่ายวิดีโอ ถ่ายได้ Full เอช ดี หกสิบ สี่ เค หกสิบ แปด เค ยี่สิบสี่ เฟรม แต่คุณภาพที่ได้ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่ะ อย่างเช่น Full เอช ดี หกสิบ อ่ะ อันนี้พอได้ อันนี้พอได้ แต่สิ่งที่ดีสำหรับรุ่นนี้ก็คือไมโครโฟนมันดูดเสียงดี ผมชอบ ผมชอบ ROG ตรงนี้ เวลาถ่ายวิดีโอเนี่ย เสียงเวลาเราพูดเบาๆ ผมพูดผ่านแมสในรีวิวเนี่ย ผมพูดผ่านแมสค่อนข้างจะเบาไม่ได้แรงมาก แต่มันดูดเสียงชัดมาก อันนี้ ยกข้อดีให้เรื่องไมโครโฟนนี่ดูดเสียงดีมากนะครับ นี่เป็นตัวชูโรงไงไมค์ไมค์มันเยอะไงตัวเนี้ย รุ่นเนี้ยใครก็รู้ดีว่า ROG Phone เนี่ยไมค์เขาดี เรื่องกล้องผมว่ายังแย่อยู่ ยังไม่ไม่ดีเท่าไหร่ไม่คุ้มราคาที่จ่าย ใครจะซื้อมาใช้เนี่ยผมว่า แปด ธรรมดาก็น่าจะพอ ถ้าซื้อมาใช้พื้นฐานและเล่นเกมทั่วไปนะ อืม ไม่ได้แบบสตรง stream ต้องใช้แรมเยอะหรือว่าเปิดหน้าจอมากมาย Google Chrome ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้ แต่ถ้าอยากได้จอตรงเนี้ย ตัวเนี้ยมีอยู่รุ่นเดียวนะครับ จอตัวเนี้ย เป็นฝาหลังที่มองไม่เห็นจอแต่ว่ามันแบบมีแสงทะลุออกมาเป็นดิจิตอลแต่ว่าเป็นเสียดายว่ามันเป็น แสงสีขาวอย่างเดียวเนาะไม่ใช่ อาร์ จี บี ไฟหลายสีนะครับ เป็นไฟสีขาว เหมือนโน้ตบุ๊กตัว high-end ของเขาก่อนหน้านี้จะเป็นไฟแบบนี้แหละนะครับ อืม ประมาณนี้นะ กล้องที่อัปเกรดใหม่ ผมว่าก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ มันก็แค่ดีขึ้นนิดเล็กน้อย แต่สิ่งที่ผมชอบมันถ่ายโหมด ไอ้แสงแบบยืดๆได้อันนี้ชอบ เพราะว่าเขาเซตมาให้กับตัวนี้ เราถ่ายรถวิ่งแล้วเป็นเส้นแสงอะไรเงี้ย แล้วถ่ายแบบคนควงกระบองไฟอันเนี้ยดี อันนี้ดี ชอบอันนี้นะครับผม ประมาณนี้นะ อย่างอื่นไม่เท่าไหร่นะครับผม ประมาณนี้เลยนะ อย่างอื่นไม่เท่าไหร่ ถือว่า ยังไม่ถูกใจผม เรื่องกล้องนะครับ กล้องหน้ากล้องหลัง กล้องซ้ายกล้องขวาอะไรต่างๆ การถ่ายภาพนิ่งอะไรต่างๆ ถือว่าเป็นพื้นฐานแล้วกันเนาะ อ่ะ ประมาณนี้คลิปนี้นะครับ จะได้ไม่ยาวเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ จะเป็นการทดสอบการเล่นเกมและเปิดไฟล์หนังแล้วกันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปก่อนแล้วจ้า